สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับรินและ AMG Auto ค่ะ วันนี้อยู่กันที่สาขาเหม่งจ่ายนะคะ และนี่เลยวันนี้รินอยู่กับรถ Tesla ที่ต้องบอกว่าพร้อมส่งมอบให้ทุกคนแน่นอนค่ะ Tesla คันสีขาวคันนี้interior ด้านในเป็นเบาะสีดำเบาะหนังนะคะ detail สวยมาก เป็นหลังคาแก้วแบบนี้นะคะ tinted ไว้แล้วแต่ว่าสามารถติดฟิล์มเพิ่มได้เพราะอากาศเมืองไทยเนี่ยค่อนข้างร้อนนะคะ detail ด้านในเนี่ยเป็น detail ลายไม้ตรงคอนโซลแบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงประตูด้วยนะคะ สวยงามหรูหรามากๆนะคะ คันที่เราขายไปเนี่ยสองสามคันเนี่ยจะเป็นเบาะ limited edition ที่เป็นสีขาว ซึ่งหลายคนบอกว่าอยากได้เบาะสีดำซึ่งตอนนี้ก็มาตามคำเรียกร้องแล้ว และตอนนี้พร้อมส่งนะคะ จอดอยู่ที่เหม่งจ่ายนั่นเองค่ะ ใครที่กำลังมองหารถเทสลาอยากได้รับรถทันทีมาที่เราได้วันนี้เลย เดี๋ยวให้ดู detail ด้านหน้าอีกนิดนึงนะคะ คันนี้เป็นคันสีขาวอ่าแล้วก็ล้อเป็นล้อ Aero Wheel สิบแปด นิ้วค่ะ ตรงนี้นะคะสามารถถอดออกมาแล้วเป็นอีกลายหนึ่งได้แล้วดู detail ค่ะ ตรงจานเบรกเขาจะเขียนคำว่า Tesla อยู่โอ้โห detail สุดๆนะคะสำหรับใครที่ต้องการรับรถเลยนะคะ อย่าลืมค่ะ มาที่ AMG Auto ของเราได้เลยวันนี้ค่ะ แล้วพบกันที่ AMG Auto นะคะ